อืม ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพามาดู ลูกอ๊อดนะครับอายุสี่สัปดาห์นะครับผมหางเริ่มหดแล้วนะครับผมก็ ชุดนี้นะครับผมก็เลี้ยงแล้วก็อนุบาลในบ่อปูนขนาดสามคูณสองเมตรเลยนะครับผมไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับผมก็ตั้งแต่เริ่มเพาะนะครับถ้าใครดูคลิปนะนะครับผมก็ลูกอ๊อดชุดนี้นะครับก็เพาะอยู่สองบ่อนะครับก็เพาะไว้เพื่อคัดเลือกทำพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้านะครับเนื่องจากว่า ถ้าเราต้องการ นำกบนะครับที่เราเพาะเลี้ยงไว้ทำพ่อแม่พันธุ์เราต้องใช้กบหัวปีนะครับเป็นหลักเนาะเนื่องจากว่า ระยะเวลาในการเลี้ยงจะเยอะแล้วก็ตัวจะค่อนข้างโตนะครับแล้วก็อัตราการเป็นกบ ตัวเมียจะสูงกว่ากบตัวผู้นะครับสำหรับกบหัวปีเนาะนะครับผมก็ระยะนี้นะครับสำหรับลูกอ๊อดชุดนี้นะครับผมก็ประมาณสี่สัปดาห์หางเริ่มหดนะครับเราต้องหาแพหรือหา กิ่งไม้หรือหา พวกผักบุ้งนะครับหรือ ก้านพร้าวนะครับอันนี้ผมใช้ก้านมะพร้าวนะครับมา มามาลงนะครับผมเพื่อให้ลูกอ๊อดที่หางเริ่มหดนะครับได้ได้เกาะนะครับโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเรา ต้องการที่จะคัดแยกก็สามารถคัดแยกได้นะครับตัวที่หางหดแล้วก็ตัวที่ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่นะครับเพื่อป้องกันการกัดกินกันนะครับแต่เนื่องจากว่าอันนี้ผม บ่อค่อนข้างจำกัดแล้วก็เป็นลูกอ๊อดรุ่นแรกนะครับที่เพาะไว้เพื่อคัดเลือกทำพ่อแม่พันธุ์เพราะนั้นนะครับก็เอาเฉพาะตัวไหนที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับที่รอด นะครับก็จะ นำไปทำพ่อแม่พันธุ์ต่อไปเนาะนะครับเพราะนั้นก็เลยรุ่นนี้ก็เลยไม่ได้ คัดนะครับไซส์เนาะนะครับเพราะนั้นก็คือเอาไว้หางหดเยอะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคัดเลือกตัวที่หางหดแล้วก็เก็บไว้เลี้ยงทำพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้าเลยนะครับส่วนลูกอ๊อดที่เหลือก็คงจะแยก เลี้ยงต่างหากนะครับผมก็ สำหรับนะครับท่านใดที่ อาจจะไม่มีบ่อนะครับหรืออาจจะมีบ่อปูนหรือกระชังบกก็สามารถเลี้ยงลูกอ๊อดได้นะครับผมก็สามารถเลี้ยงในบ่อเดิมจนหางหดได้นะครับตั้งแต่เพาะนะครับจนถึงการอนุบาลลูกอ๊อดจนถึงปล่อยจนหางหดก็สามารถเลี้ยงในบ่อเดิมได้นะครับอันนี้น้ำจะค่อนข้างดำนะครับไม่ใช่ไม่เชิงว่าดำนะครับจะเขียวนะครับเพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะครับผมบ่อนี้ก็เติมน้ำอยู่สองครั้งนะครับเติมน้ำอยู่สองครั้งนะครับเนื่องจากว่าตามที่ถ้าใครดูคลิปผมหลายๆคลิปนะครับผมจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อ ปูนหรือกระชังบกหรือแม้แต่บ่อดินนะครับก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำลูกอ๊อดนะครับยกเว้นว่าน้ำเสียจริงๆค่อยเปลี่ยนนะครับอันนี้คือ น้ำจะเขียวนะครับเขียวใสนะครับไม่ได้เขียวขุ่นนะครับเพราะว่ามองลงไปก็ยังเห็นลูกอ๊อดอยู่นะครับผมเพราะนั้นน้ำก็ยังเขียวใสปกตินะครับผมแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับก็แสดงว่าน้ำนี้ไม่ได้เสียนะครับเพียงแค่น้ำเป็นสีเขียวเฉยๆนะครับลูกอ๊อดก็ยังอยู่ดีกินดีนะครับก็ยังอยู่ปกตินะครับผมก็ในช่วงระยะนี้ก็พยายามหานะครับหาที่ให้ลูกอ๊อดที่หางหดเกาะนะครับให้เยอะที่สุดครับถ้าว่ากรณีถ้าเกิดลูกอ๊อดไม่มีที่เกาะนะครับเขาเปลี่ยนจาก การหายใจทางทางปอดนะครับ หายใจทางเหงือกพวกนี้นะครับมันก็เริ่มมาหายใจทางผิวหนังแล้วนะครับผมเพราะนั้นนะครับมันจะว่ายน้ำนานไม่ได้นะครับต้องมีที่เกาะนะครับหรือนะครับ ถ้าสมมติว่าลูกอ๊อดตัวไหนนะครับเริ่มเป็นขานะครับถ้าไม่มีที่เกาะนะครับก็ ลูกอ๊อดตัวอื่นก็จะมากินนะครับมากัดดึงหางลงไปกินและทำให้ลูกอ๊อดนะครับตัวที่ เริ่มมีขานะครับเขาอาจจะโดนดึงลงใต้น้ำหรือจะโดนคาบหางตลอดนะครับทำให้มันตายเนาะนะครับอาจตายได้เพราะนั้นก็พยายามหาที่เกาะให้เยอะๆนะครับผม การนี้ก็เลี้ยงไว้อยู่สองบ่อนะครับสองบ่อเนาะนะครับอันนี้เป็นกบของผมเองนะครับก็ที่เพาะไว้นะครับอันนี้เป็นกบที่มาจาก ของเพื่อนบ้านนะครับได้มาอยู่สองคู่นะครับก็เลย เพาะไว้นะครับเพื่อเอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ในปีต่อไปนะครับผมอันนี้ก็หางเริ่มหด แล้วนะครับบางส่วนนะครับบางตัวก็หางหดก่อนก็เริ่มโตแล้วนะครับผมโดยปกติแล้วต้องแยกนะครับถ้าไม่แยกเขาจะกินนะครับเนี่ย ครับมันจะมีตัวที่ โดดลงจาก ก้านมะพร้าวตัวนี้นะครับผมมันจะจะมีตัวที่โตๆอยู่นะครับเพราะนั้นถ้าเราไม่คัดนะครับตัวที่โตพวกนี้นะครับเนี่ยจะกินเพื่อนนะฮะสังเกต นะครับเนี่ยมันมันลอยอยู่ตรงนั้นนะครับนะครับท้องจะป่องนะครับเพราะว่าตัวอื่นนะครับที่หางเริ่มหดนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะกินนะครับโดยปกติแล้วก็คือต้อง ต้องต้องคัดนะครับถ้าเราขยันในการ คัดกบนะครับที่หางหดและหรือหางเพิ่งเริ่มหดนะครับพยายามคัดไซส์บ่อยๆนะครับอัตราการรอดก็จะเยอะนะครับเพราะว่าการกินกันก็จะน้อยนะครับเพราะว่าพวกที่หางหดก่อนเป็นกบนะครับเนี่ยที่ฟูอยู่พวกนี้นะครับที่ ลอยอยู่พวกนี้นะครับมันก็จะไปกินตัวที่หางกำลังเริ่มหดนะครับสังเกตบ่อนี้นะครับตัวที่หางหดแล้วประมาณ สิบกว่าตัวนะครับหางหดเป็นกบเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วมาดูพวกที่หางกำลังเริ่มหดนี้จะค่อนข้างน้อยนะครับเนื่องจากว่าเขาจะกินเพื่อนนะครับเขาจะกินเนาะนะครับจะไม่ค่อยหางหดสม่ำเสมอนะครับในขณะที่บ่อนี้ก็จะค่อนข้างสม่ำเสมอกว่านะครับเนี่ยนะครับตัวที่หางเริ่มหดก็จะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับผมจะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาคัดนะครับ ค่อยมาคัดตัวที่หางหดออกก่อนนะครับผมถ้าเราไม่คัดนะครับการกินกันก็จะเยอะนะครับเพราะนั้นนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงลูกอ๊อดมาแล้วนะครับ ตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะครับหรือ ประมาณสี่สัปดาห์นะครับลูกอ๊อดหางเริ่มหดก็อายุประมาณยี่สิบวันนะครับถ้าถ้ามันสมบูรณ์เนาะนะครับถ้าเกิดลูกอ๊อด ไม่ค่อยสมบูรณ์หรืออาจจะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ก็ประมาณยี่สิบแปดวันเฉลี่ยก็คือประมาณ ยี่สิบแปดวันนะครับหางก็จะเริ่มหดแล้วนะครับผมก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็เริ่มหดซะส่วนใหญ่นะครับไปถึงประมาณสี่สิบกว่าวันนะครับผมก็จะทยอยหางหดหมดแล้วนะครับผมเพราะนั้นนะครับในช่วงที่ ลูกอ๊อด หางเริ่มหดนะครับก็เป็นช่วงที่สำคัญที่เราต้องหา อะไรก็ได้นะครับมาให้เขาเกาะนะครับเพื่อลดอัตราการกินกันและลดอัตราการตายนะครับผมแล้วก็หมั่นคัดไซส์นะครับคัดแยกนะครับถ้าเกิดมีวงท่อซีเมนต์ก็อาจจะคัดนะครับบางส่วนที่หางหดนะครับไปอยู่วงท่อซีเมนต์ครับอัตราการหางหดของลูกอ๊อดมันจะจะไม่จะไม่พร้อมกันนะครับในในบ่อหนึ่งเนาะนะครับหางหดช่วงแรกๆก็จะประมาณอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในในชุดแรกๆนะครับก็จะไม่เยอะนะครับเพราะนั้นนะครับผ่านไปอีก สองถึงสาม วันก็จะหดเป็นชุดที่สองก็ประมาณอ่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นนะครับอ่าอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับก็จะหดเป็นรุ่นที่สามนี้จะค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะนั้นเราก็ อาจจะคัดอยู่ประมาณอ่า สามสี่ ครั้งนะครับผมในต่อรุ่นนะครับของลูกอ๊อดหรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับถ้าสมมติว่าลูกอ๊อดอาจจะถ้าเลี้ยงลูกอ๊อดแออัดเกินไปอัตราการโตเขาก็จะจะค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะนะครับ การหางหดก็จะ แตกต่างกันหลายวันนะครับแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงลูกอ๊อดไม่แออัดเท่าไหร่นะครับลูกอ๊อด กินอาหารอย่างสม่ำเสมอนะครับอัตราการโตสม่ำเสมอนะครับไซส์ค่อนข้างจะเท่ากันหรือถ้าเราขยันคัดไซส์ตั้งแต่เป็นลูกอ๊อดนะครับอัตราการหางหดพร้อมกันก็จะมีสูงนะครับทำให้ หางหดพร้อมกันนะครับค่อนข้างเยอะนะครับมันก็การกินกันก็จะน้อยลงนะครับมันก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามีเวลาเราก็ขยันในการคัดไซส์บ่อยๆก็แล้วกันนะครับผมก็ทำให้ ลูกอ๊อดนะครับมันก็ อัตราการรอดเป็นกบก็จะสูงเพราะว่าลูกอ๊อดนะครับหรือกบนะครับมันก็กินกันตั้งแต่เป็นลูกอ๊อดจนถึงเป็นกบก็ยังกินกันอยู่นะครับจนกบอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับอัตราการกินกันถึงจะลดลงนะครับผมเพราะนั้นนะครับมันก็เราก็พยายามใส่ใจในช่วงนี้นะครับในช่วงที่ ลูกอ๊อดหางเริ่มหดเป็นกบแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมพา มาดูนะครับ ลูกอ๊อดนะครับรุ่นแรกๆที่เพาะไว้นะครับทำพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้านะครับที่หางกำลังเริ่มทยอยหดนะครับผมก็น้ำจะค่อนข้างที่จะขุ่นนิดหนึ่งนะครับผมอาจจะค่อนข้างจะเขียวนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับของการเลี้ยงกบนะครับหรือเพาะลูกอ๊อดหรือบ่อปลานะครับที่น้ำมันจะเขียวปกตินะครับแต่เราก็คอยสังเกตว่าถ้าเขียวใสก็คืออ่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่น้ำเสียลูกอ๊อดอยู่ได้นะครับผมถ้าเกิดเขียวขุ่นแล้วมีกลิ่นนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเนาะต้องเปลี่ยนน้ำหรือปล่อยน้ำแล้วก็เติมน้ำนะครับก็แล้วแต่นะครับเราก็พยายามสังเกตนะครับในแต่ละ ครั้งนะครับแต่ละรุ่นของการเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับเพราะว่าด้วยสภาพอากาศสภาพแวดล้อมนะครับมันก็อาจจะแตกต่างกันนะครับบางครั้งนะครับลูกอ๊อดที่ ที่เพาะนะครับ สามสี่วันเปลี่ยนน้ำ สามสี่วันเปลี่ยนน้ำดูแลเรื่องความสะอาดอย่างดีแต่ก็อาจจะตายก็มีนะครับในขณะที่ลูกอ๊อดบางรุ่นนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำไม่ต้อง เติมน้ำอะไรนะครับเขาก็อยู่รอดปลอดภัยปกติมันก็แล้วแต่เนาะนะครับในแต่ละรุ่นแต่ละปีมันก็ ไม่คล้ายกันนะครับอ่ามันก็แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นบ่อนี้ก็คือไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะครับก็เติมน้ำแค่สองครั้งนะครับน้ำก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือเขียวปีเลยนะครับผมมันก็ลูกอ๊อดก็ อยู่ปกติหางก็เริ่มหดนะครับผม วันนี้ก็ พามาดูลูกอ๊อดนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ แวะมาให้อาหารแล้วก็ มีโอกาสก็ถ่ายให้กับหลายๆท่านนะครับได้ดูได้ติดตามนะครับในการเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับผมว่า สองบ่อนี้ก็คือเพาะในบ่อนี้แล้วก็เลี้ยงอนุบาลในบ่อนี้ก็จะปล่อยให้หางมันหดอยู่ในบ่อนี้เลยนะครับผมก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับผมหรือพิมพ์ไว้ ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเกี่ยวกับประเด็นคำถามต่างๆนะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาตอบคำถามแล้วก็มาร่วมแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่า สามารถดูตรงรายละเอียดนะครับตรงใต้คลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องเพจหรือ เฟซบุ๊ก นะครับช่องทางในการติดต่อหรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆนะครับภายในสวนที่ผมทำใน รอบปีนะครับผมก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ